สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ พาครอบครัวมา กินข้าวบุฟเฟ่ ที่ตึกใบหยกนะครับ พอดีได้โปรโมชั่นครับหัวละสี่เก้าเก้า แต่ต้องเป็นวันธรรมดานะครับผมจองมาช่วง บ่ายโมงถึงบ่ายสามครับ ส่วนตัวแล้วผมก็เคยมาแล้วครับนานมากแล้ว ตอนนี้มีโอกาสก็เลย พาพ่อกับแม่มานะครับก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นที่จอดรถนะครับ ผมเอารถ มาก็คือเป็นรถตู้นะหลังคาสูง ก็ จะมีที่จอดเฉพาะรถตู้หลังคาสูงนะครับไปดูกันเลยครับ
ครับผมจอดเลยครับ
มา มากินบุฟเฟ่ครับ
ครับผมคนท่านบัตรจอดรถไปสแกนห้องอาหารด้วยนะครับแต่พี่จอดชั้นข้างบนนี้นะครับผม
อ่ะ จอดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ถ้ามีแผงเหล็กกั้นอยู่หรือกลวยกั้นอยู่เอาออกก็จอดได้เลย
อ๋อโอเค
ชั้นที่มีรถตู้จอดอยู่นี่ครับผม
แล้วลงเลยแล้วเดินขึ้น
แล้วขึ้นลิฟต์ตรงที่เขาเดินขึ้นไปนะครับผม
ขอบคุณครับ
บัตรจอดรถไปสแกนห้องอาหารนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อืมอาจจะรถไว้สแกนห้องอาหาร อ่าเนี่ยครับขึ้นมาจากตรงนี้ละนี่จะเป็นที่จอดรถ หลังคาสูงตรงนี้มีที่จอดรถหลังคาสูงเลยเราจอดตรงนี้ แล้วก็เดินมานี้ก็จะขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ไปเลย ไปขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ นี่นะก็ลงมาจาก นี่แล้วก็มา ตรงนี้อ่าเช็คอิน เช็คอินเสร็จก็เดินมาทางนี้ เดินขึ้นไป ลิฟต์เพื่อไปชั้นเจ็ดสิบเก้า บุฟเฟ่ ตอนนี้เราไปกันชั้นเจ็ดสิบเจ็ดนะ เจ็ดสิบเจ็ดต่อเลย นี่นะออกจากลิฟต์มาละก็จะประมาณนี้ ชมวิวก่อน ไปรับประทานบุฟเฟ่นะเดี๋ยวชมวิวกันก่อน นี่ โอ้ สวย นี่ บรรยากาศ ตอน บ่ายๆของเมืองกรุงเทพ เฮ้ย นี่มีมุมโบราณด้วย อ่านี่ ตุ๊กตุ๊ก ทางโน้นก็มี โอ้ นี่เดินรอบเลยนะเนี่ย นี่ อันนี้ หลวงพ่อโต อ่า อันนี้ อุ้ย พูดถึงมองเห็นสนามบินสุวรรณภูมิเหมือนกันนะเนี่ย ใช่หรือเปล่าวะ เหมือนจะใช่อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ สุวรรณภูมิป่ะ เหมือนใช่อ่ะ ไปกันต่อ วน อันนี้ เริ่มมา ทางด้านซ้าย เอาวนไปเรื่อย เดี๋ยวก็จะจบ อ๋อ นี่ไง จะวนมาทางนี้ โอเค กลับมาจุดเดิมละ เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินลงไปกินอาหารชั้นเจ็ดสิบหก เมื่อกี้เราอยู่ชั้นเจ็ดสิบเจ็ด ชมวิว ไปกัน นี่ถึงแล้ว อ่ากินเสร็จแล้วก็มาสแตมป์บัตรจอดรถตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเดินขึ้นไป ดูวิวด้านบนต่อ ก่อนขึ้นไปก็จะไปขึ้นลิฟต์ที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด โอเค ไป ตอนนี้เราขึ้นมาจากชั้น เจ็ดสิบหก เพื่อจะไปต่อยอด สุดก็ชั้น แปดสิบสาม นะ พอ แปดสิบสาม เสร็จก็เดี๋ยวเราก็ต้องเดินไปชั้น แปดสิบสี่ ไป ครับ ตอนนี้ออกจากลิฟต์มาแล้วก็ขึ้นกระไดไปชั้นดาดฟ้าสุด ที่มันเป็น เออเขาเรียกอะไรอ่ะ หมุนรอบตึกอ่ะ เออ ไปกัน โอเคครับ ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ไป ขึ้นมาเลยไม่ไม่หรอกอืม โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว โอ้โหเป็นไง เอามา หนึ่งสอง แม่บัง แม่คือออกมาโผล่มา หนึ่งสอง โอเค อีกรูปหนึ่ง โอเค นี่บรรยากาศ โอ้ย อันนั้นเป็น น่าจะ อะไรนะ เส้นดอนเมือง อันนี้ก็ บางกระเจ้า มาซูมไปหน่อย โอ้ สวยสวยสวย เหมียวเอาแขนออก บังเออ อ่ะหนึ่ง กับลูกสองคน โอเค นี่
เอาฟินเช็ดมือหน่อยลูก
โอเคครับ ทุกคนก็ เดี๋ยวจบคลิปกันบนบรรยากาศตรงนี้เลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะลงละ บรรยากาศรื้อฟื้นเคยมารอบนึงละ อันนี้มาครอบครัวก็ได้บรรยากาศที่แบบอบอุ่นมากขึ้น ใครมีโอกาสก็มากันนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีอ่ะ มากลางวันก็ได้อีก feel นึงนะ กลางคืนก็จะเหมือนเห็นเป็นเหมือนทะเลดาวอะไรเงี้ย เออ โอเค bye bye เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน bye bye เจอกันนะทุกคน